Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Flexing on me. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yum.
ไม่ได้แม็กเสริม
แม็กเสริม ลืมเก็บมาว่ะพี่แมนไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จำไม่ได้อยู่บ้านไหนโทษเลย
Microphone muted.
เดี๋ยวพี่โฟสวัสดีครับ พี่ตินันสวัสดีครับขอบคุณ20 ดาวด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับผม ที่ผ่านมายังไม่ได้เอาจริงใช่ป่ะเอาจริงนะครับแต่แค่วันแรกเราประมาทเฉยๆครับวันแรกไม่ค่อยเน้นเหมือนวันที่ผ่านมามากกว่า สู้ครับเราเน้นเชียร์ครับครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผม ผมเปลี่ยนแผ่นเมาส์ใหม่มาแล้ว มันยังหนืด
คงเป็น
พี่กิฟนั่ง
เฮ้ยมีรถขับไปตรงนี้รถขับไปตรงนี้มั้งหนึ่ง
เอาปะ
จ๊อบพี่จ๊อบหมูจ๊อบอยู่ห้องเดียวกับเราไอ้สัส
ใช่เหรอ <laughs> เอาดิ
เออหมูจ๊อบหมูจ๊อบยิงอยู่ไหนแถวนั้นแถวมั้งหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยเสียรถแบบเพิ่ม เหี้ยเราเสียรถไปแล้ว
มันแตกสองตัว
มาร์คหนึ่งเหรอ
เออแตกมั้งหนึ่งสองตัว
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านนี้ก็มีนะ ไอ้สีก็มีนะ ไม่ได้นะเว้ย
เขาก็บอ กมีคุณบีระวัง
ไม่กูจะเคลียร์มาแต่ว่ากูเสียสลายอยู่เมื่อกี้
มีบนเขามีกลมๆด้วยนะเว้ย
ตอนนั้นนึง
ขอบคุณที่ให้ดาวด้วยนะครับพี่ตินันขอบคุณมากนะครับ
ตรงกลมๆข้างบนก็มีนะเว้ยกลมๆอ่ะ
แต่ตรงนี้เหลือน้อยเราไม่เสีย
เฮ้ยเชี่ยอย่า
กันเดทดีกว่า
เฮ้ยต้องแตกน็อกแตกบอลน็อกมันโดนกลมๆยิงน็อกไม่รู้มันแยกเล่นกันเปล่านะถ้าแยกเล่นไอ้เหี้ยนี่ก็เหลือตัวเดียวละ
มันน็อกวะ
ไอ้มาร์คหนึ่งกับสองตัวนอกวง
เออถ้างั้นอ่ะมีคนชม เพราะบนเป็นคนยิงน็อก บนเขาโดนไปสองนัด
ไอ้บ้านแตกหน้าเรามันไปไหนแล้ววะ
ยังอยู่
อยู่ดิ เอาปะ
ยัดมันเลยเหรอ แต่ เราผมดูข้างบนนะ
เจ็บ
ตรงไหนพี่แมน ออปชั่นก็ได้บางรีบ
เอาแล้ว
มันพวดเหลือสองตัวตัวเดียวเองเหรอ
มันเป็นเพื่อนขายสักคนหนึ่งแหละใช่
วิ่ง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  นี่อยู่เนินนี้
แต่มันไม่ใช่เพื่อนวงกลมนะเว้ยเพราะว่าวงกลมเป็นคนยิงตีมัน
อะไรวะไอ้เหี้ยเข้าหัวไม่ใช่เหรอนะ
พี่เรา 20 ดาวนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวผมบวกกัน
ไอ้ไม่ง อยู่ไหนคุณบีระวังนะเสื้อชมพูอ่ะ
เนี่ยกูอยู่ข้างหน้ากูนะ
แต่ผมเอารถเจ้าแมนไป
มึง เสร็จแล้วพู
รถพี่ยางแตกแล้วเพิ่ม พี่ไปรับ
ตายเลยเนาะ
กดแต่สองล้อเลยเหรอ
ใช่เลย
เลยเลยตีหนึ่งใช่ปะ
เออ
เดี๋ยวเหลือมาร์คเหลืองมาร์คเหลืองสองตัวเพื่อนมันต้องวิ่งมันไปทางไหนแล้ววะ
ฝั่งซ้าย
เออ
ปาปาเจ้าแมน
เพิ่มปะ มีรถกลางถนนเดี๋ยวพี่พาไปเอา
มันจะจอดปะ
โกโก้
ได้ครับเจอทีมงัดสุดอยู่แล้ว
ไม่จอดหรอ
ไปบ้านนะผมมีคนเพิ่งขับรถออกเลย
เออได้ยินละ ไปลงกันบ้านนี้ ไอ้มันจอด
ไอ้เหี้ยมีคนดักกูไอ้สัส
ตัว
เฮ้ย
เต็มเลยครับมันหัวมึงเต็มเลย
เรียกคุณบินก่อนเออดูแล้วดูแล้วดูแล้วเดี๋ยวช่วย
เพิ่มหลังยิงเพิ่ม
เอาตัวนึงเพิ่ม
ต่างยิงผมไม่ได้ ไม่ตายขวย
คุณหัวกูตัวนึงคุณหัวกูตัวนึงเจ็บแล้ว
แต่บนหัวคุณบินตัวเดียว
เจ็บแม่มัน
หมดยังเบน
จะเซลค่าพวกมึงอ่ะยังไม่หมดพี่
แบบแล้วสัตว์ แบนรีวางคุณบิน หน้าตัวท้ายแล้ว
ซ้ายไม่มีเลยเบน
ตัวท้ายข้างหน้ากู
ตัวท้ายตัวท้าย
ซ้ายไม่เห็นนะ ซ้ายไม่เห็นเลย
มีข้างหน้าข้างหน้าซ้าย
เออหมายถึงว่าซ้ายพี่เขียนแล้วเทียมให้ละ
แตกจังวะ
มาผม
ไปไม่ได้นะ
ผมยาวอยู่ไม่ไหน
ตัวท้าย
สวย ไอ้เหี้ยมันสเตลจะเอาพวกพี่อ่ะแม่งนั่งเนียนกันไอ้เหี้ย
เออไม่ยาวหรอ
เท่จัดไอ้สัส
เกือบแล้วหมูบีเราเกือบหมดตี้เชี่ยแม่งใกล้จัด
เจ็ดแม่กูยิงตัวไกลหายเลย
ไปเลยคุณบิน
จำนองชาสวัสดีครับพี่จำนงสวัสดีครับ เราจะเข้าเราไปด้วยกัน <laughs> ครับ
แตกจังวะ เขาเป็นทนายอยู่ภูในศพ
รถเหลือปะ
อ้าวเมื่อกี้พี่ไปเด็ดอ่ะ
ไอ้บักกี้
รถพี่จอดไปข้างล่าง
ใช่
บ้านนี้เหมือนไม่มีคนเลยบ้านเลข4อ่ะเล่นได้นะเว้ย
เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่
ตอนนั้นพี่ขอยิงแค่นี้ก่อนมันจะออกมายิงพวกมึงหน้าบ้าน ไอ้มันออกมาออกมาหาบิน โดนสองนัดแล้วบิน
ตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่ง ชั้นสองบ้านยาว
ขวาตัวหนึ่งเพิ่มขวาบ้านน้ำเงิน
กูขวาตัวหนึ่งเฟ้ย เล่นเลย
โดนที่ไหนกดวะเนี่ยเราอะ
ประหยัดน้องภู
กูดักกูค้ำได้นะเว้ยใครยัดอะแต่ถ้าใครยัดทางขวาไม่ได้นะ
กูเบรกเน็ตไปแล้วเอาไอ้ปุ๊บตายแล้ว
เฮ้ยโดนหลังยิงไอ้เหี้ยมันน็อกไปแล้วตัวหนึ่งอ่ะเนินหน้า
ถ้ามันน้องอยู่ตรงหลังแท็กเตอร์ตัวหนึ่ง หลังแท็กเตอร์อะยังไม่ชุบเลย
แท็กเตอร์หน้าคุณอ่ะคุณบีนคุณมีเน็ตปะ
เออ มี
มีคนมาวิ่งมาชุบแล้วแท็กเตอร์อะ
เมื่อกี้เห็นคนวิ่งโล่งๆอย่างนี้นะเว้ยมันรอดนะเว้ย
แท็กเตอร์โดนสองนัดแล้วเฮ้ยแท็กเตอร์โดนสองนัดแล้วสามนัดแล้ว
แท็กเตอร์แท็กเตอร์แท็กเตอร์แหละแท็กเตอร์แหละ
ดาวดาวดาวแท็กเตอร์ดาว
ไป
เฮกเตอร์ตายเลยไม่ใช่เหรอเนี่ยอันนี้ผมไป
มัน
ไม่
assist อะผมมันขึ้น
มีอีกตัวหนึ่ง
มีอีกตัวหนึ่งดาวอยู่ดาวอยู่
assist อะ
ดูท้าย
บ้านยาวโดดมา
ร้อย
บ้านนี้บ้านสายบิน
บ้านไหนพ
มันยาวดาว มันยาวดาวโดดลงมา
เออ ที่ดูรอบๆให้อยู่อะไม่เห็นเลยอะ
บ้านไหนพู
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ตัวหนึ่งไม่เห็นวะไม่เห็นนานแล้วอะ
ทางขวาทางขวาพี่ทางขวาเออ
สองชั้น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  สองชั้นยาวนะ
มันโดดลงไปข้างหลังนี่เสียงวิ่ง
ใช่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 
แต่ข้างหลังบ้านไม่มีนะภู
ก็มันเสียงแช่แช่แช่
พี่ไม่ได้ดูให้อะไรนะพี่ขับรถไปละ
อ๋ออยู่หลังกำแพง
เอาวง
หลังกำแพงไม่อยู่หลังไม่ใช่เกือบแล้ว
ตรงฟางเนี้ยกูเห็นมีคนวิ่งเต็มเลยตอนที่พี่เป่า
ตายแล้ว ตอนนี้มันมีคนวิ่งเนี่ยไลน์เนี่ยกูเห็นมีคนวิ่งไปดูหน่อยเผื่อได้คิว
เออ เดี๋ยวพี่เข้าบ้านนี้ให้
ไม่ได้นั้นเหมือนมีคนเข้าเราจะแม่จะไปผมเห็น
ได้เหรอเออ
หลุมก็เล่นได้อยู่ข่วยกูไม่น่าไปวัดกับเขาเลยชีวิต
เอ้ยขอบคุณมากครับพี่เพชรสำหรับการสนับสนุนนะครับพี่3 เดือนแล้ว thank you มากเลยครับพี่เพชรขอบคุณมากเลยครับ
โอ้ยที่เสาไฟตกใจหมด
โอ้ไม่ได้เอา เอ้ยมันมีคนดาวอยู่ ในโกดังหน้าโกดังเฮ้ยโอ้โหดาวอ่ะ
ชุบได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ขอบคุณโทรเกมจัดไอ้ชุบได้เนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยมันยิงมาแล้วมันเกินไอ้สัตว์
ได้ก็แย่ ตายเหมือนกูเลยไอ้เหี้ย คล้ายๆกันแต่นี้โดนแบบ เพราะ
ตรงโกดังยิงมาแล้วฝั่งไกลๆเลย
เนี่ยผมโดนแบบพี่เนี่ยตอนแข่งโดนแบบนี้
ขอลาเบนก็มีนี่หว่า
หน้าบ้านน่าเฟี้ยวอยู่
ขอลาเบนมีนะ ทางเขาจะมาเหรอวะ
8 คนเยอะอยู่นะเลยรอช่วยผู้คนบินเขามันเล่นได้ไม่ลงหรอก คนมาตีเนี่ยไม่รู้สิทธิ์ก็ตีอื่นอ่ะที่เขามาตีแล้ว
เออ เฮ้ยมึงคูณแล้ววะ
ใกล้อย่างวะไอ้เชี่ยเอสเคใกล้อย่างวะคุณ8
ต้องมึงอยู่ไหนวะ
ตบอยู่ข้างหน้า หลัง ซ้ายหลัง หลัง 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 เออไปตรงนั้นแหละ รู้สิทธิ์ไปชาร์จบ้านรู้สิทธิ์ชาร์จบ้านรู้สิทธิ์น็อก2ตัวเลย
ไอ้เหี้ยภูนะวงภู
ไอ้นอกวงไอ้เชี่ย มันไม่อยู่รถแดงมันอยู่กองฟางซ้ายอุ้ย2ตัวเรียบร้อย
ขวามือวิ่งฟรีภูมันโดนกดละมันโดนกดยับเลย ตัวขวา อยู่หลังฟาง
ซ้ายขวาเลย
อยู่หลังฟางคู่นั่นแหละ ตัวซ้ายตัวหนึ่ง เหลือตัวขวาปะ มันโดนวงเหรอเพื่อน
เออ อันนี้วิ่งไว้ไอ้เหี้ย
แน่วงเราเลยนะ
หรือไม่ก็มันอาจจะตายแล้วอะ
ก็คือตัว VIE ปะ
แต่กูตอนนั้นมันคือตัวที่กูโดนล้าไปว่ะเบิ่ม กูโดนล้าตอนนั้นอ่ะเออ
ตัวโดนลัด
แต่ถ้ามึงยิงโดนมันต้องขึ้นช่วยเหลือนะ
ใช่กูโดนล้า
มันอาจจะตายโซนเปล่าวะ
ไอ้ภูขวารวมกัน
ตายโซนแล้วกูไม่รู้หรือเปล่านี่กูไม่รู้อ่ะ
เออเป็นไปได้
โอ้เพิ่มถ้าเราไม่ตายนะไอ้เหี้ยมันเลยไอ้สัตว์
มันดิ ไปเก็บของเก็บของ
ไอ้เหี้ยตะกี้กูวิ่งอยู่ภาพไปผูลอยเข้าหัวกูเลยสัตว์ บอก
ฟางสามภู
หัวตัว
ยิงกูไปเดี๋ยวมึงก็ต้องเข้าวงไอ้สัตว์
ใช่พี่มันต้อง100บวกอ่ะ110อ่ะ
เอ้ยอีกตัวหนึ่งขวาขวา
โอ้ยเฮีย
ไม่ทันแล้วมั้ง
เชี่ยแผ่นรองเมาส์ใหม่ไม่ดีเว้ย
ให้เป็นของเมาส์เหรอ
โลก้าเนี่ยแหละอันเก่าที่กูบอกว่ามันหนืดอะไอ้เหี้ยมันลากเมาส์แบบมันหนืดอะมันเหี้ยเลยอะ ใช้นานแล้วไง
เหี้ยเดี๋ยว
เอาใส่ละ
เออเอาได้
นี่ยูมีคูณหกว่ะ เตรียมสเปรย์มีตัวค้ำด้วย
โอ้โหโดนเยอะนะ กูเข่าซ้ายควัน กูขึ้นไปพิงเข่าได้นะ
ตัวค้ำอยู่ไหนวะ
ล่าสุดอยู่ตรงหินถนน แต่วะ
ซ้ายว่านอนอยู่เบน
แค่ตัวค้ำยังอยู่เลย
โอ้ยกูพิงผมพิงเข่าได้ผมจบเลยเนี่ย
เออไปฆ่าตัวบนได้ยิงได้หมดเลย
จบเลยจบแชมป์เลย
อยู่หลังแท็กเตอร์มั้งตัว
บนหัวมึงอ่ะบีน
ไปบนหัวดาวเลยปะ เออขวาสุดยิง
อยู่หลังรถแท็กเตอร์ตรงเนี้ย
กูหินหน้าสองตัว หินหน้าเจ็บสอง
หน้าผูเจ็บคู่อะ
อยู่ขวาตัวหนึ่งโห ไม่เห็นว่าขวาคุณวิน
เดี๋ยว หาอยู่
ซ้ายซ้ายผู้ซ้าย
โอ้ซ้ายมาตัวนึง
ในสมองซ้ายผู้
มากูตัวนึง
เนี่ยนะ
เออ
มากูตัวนึงโพ ยิงฟรีมึงอะ วิ่ง
หมดแล้วฮะ
ตายละ
เออ บ้านเรา
อยู่ในบ้านเก่าเราไอ้เหี้ยเข้าบ้านเราเฉยเลยสองชั้น
ชั้นขาวอะนะ
ใช่
ห่วยเอ้ยเพียนตายเพราะเอาของเอาไว้เนี่ย
นอนซ้ายอยู่เป็น เราใช้ได้ปะ
แตกเลย
มันไปตรงนั้นกี่ตัวอ่ะบี
กูเห็นตัวหนึ่งอะเพื่อน สวยอีกสองตัวอยู่ไหนอะ
สองตัวแล้วอ้วนไปหมดว่ะ
เออบ้านอีกตัวหนึ่ง
ข้างบ้านทางซ้าย
เนินแล้วน่าจะอยู่เนินแล้ว
หน้ากูเลย
เจ็บมากนะผมยาน รอ ไม่เป็น อุ้ย มันแม่นกับกูจังวะ
นั่งโยสาขับรถมาแปะตรงนี้ได้นะยื้ออีก สวัสดีครับพี่เต้พี่โมสวัสดีครับ
บอกไม่อยู่ได้
กูเล่นขวาฮะ
ต้องรอ
เราจะเอามาขวา มีไฟนะ
ตายเลยวะ
แต่หน้าเนียนบ้านไม่รู้วะ
หายไปไหนวะ ไอหลุมปะวะ
ไม่หลุมขวาก็ในบ้าน
เออไม่ก็ในบ้าน
เฮ้ยกูว่าเป็นตัวงูนะไม่พูดแล้วมันชิดบ้านเราแล้วอะ
เออตัวนั้นไงที่มึง
จะมองวะ
ตายวงเอออาจจะอยู่ฝั่งเนี้ยมั้ง
ก็เป็นไปได้อะ
สองอย่างแล้วในบ้านยาวไม่ก็ขวาหลุมอะ
เดินไปหาจุดเลบีนแล้วก็เอาคนหนึ่งคัดไปเลยจบๆอีเหี้ยเสียเวลา ว่าอยู่ในหลุมขวาเลยกูเดินไปดูหลุมขวาก่อน
น่าเจออยู่
เรียบร้อยออปชั่นกูเสียไปหนึ่งลูก ใช่ปะ
เออ
ชื่อนี่มันที่เรายิงออกไปแล้วไม่ใช่เหรอวะมันตรงนี้ได้เหรอวะ อ๋อมันเป็นที่บ้านขวา
เดิน เดินมา
ที่ ตัวที่บินยิงน้องอะ เอจี
นะพี่บินเต็ม
ได้มาดีสัส
อ๋อเหรอ
โอ้
ทำไงดีอะ
ไปยังอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้แอดมินจะมีเรื่องมาประกาศนะครับทางเพจ Conaxy ได้มีปุ่มผู้สนับสนุนกันแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปกดก็ได้เลยแค่เดือนละ99 บาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่นหรือการสตรีมของ Conaxy มัวรออะไรอยู่ไปกดกันเลยไป
Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Flexing on me. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.